สวัสดีครับแฟนข่าวทีนิวครับวันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2559 ครับวันก่อนสมบัติบุญงามอนงค์ บก.ลายจุด แกนนำคนเสื้อแดง ที่ สำนักข่าวทีนิวชื่นชมว่าเป็นชนชั้นปัญญาชน เพียงแต่ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไปยุให้คนในตระกูลชินวัตร มาตั้งบริษัท ค้าข้าวโดยไปรับซื้อข้าวเปลือกแพงๆ แล้ว เอามาขายในราคาตลาดซึ่ง ถ้าทำได้จริง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและทักษิณชินวัตรคงจะทำไปแล้วตั้งแต่รับจำนำข้าวตันละ 15,000 แต่นี่ปรากฏว่าทำให้ประเทศชาติ เสียหายนับ หลายแสนล้านบาท แสดงว่า สิ่งที่สมบัติเสนอนั้น มันไม่มีทางจะเป็นความจริง จะด้วยเรื่องนี้หรืออย่างไรก็ไม่ทราบสมบัติบุญงามอนงค์ก็มาตั้งคำถาม ว่าให้ทีนิว ช่วยตอบคำถามหน่อยเรื่องช่างภาพ ที่ไปรับจ้างโกนหัว แล้วโจมตีวัด แห่งหนึ่งนั้น ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น จะตอบให้ครับว่าข้อเท็จจริงคืออะไร และทำไมถึง ต้องมาตั้งคำถาม ที่ วิปริต พิสดารกลับหัวกลับหางอย่างนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพราะช่างภาพของทีนิวเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำทีนิวยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเอง จ้างคน ก็ อยู่ในอัตราที่พอเหมาะพอควรช่างภาพ ก็จะหาอาชีพพิเศษ ทำเช่นไปขายของ หรือ ทำงานอื่นนอกเวลาที่ไม่ได้ทำงาน ไม่ไปรับเงินจากนายทุน หรือ จอมวงการคนไหนที่ทำให้ประเทศชาติเสียหาย วันนั้นช่างภาพคนดังกล่าวไปหาญาติที่ชุมชนคุณหญิงส้มจีน ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดพระธรรมกายเพื่อจะชักชวนกันไป ขายเสื้อผ้าในวันหยุดปรากฏว่าญาติได้รับการติดต่อ มาจากวัดแห่งหนึ่งส่วนจะเป็นวัดที่ดัง กระชอนเพราะเจ้าวาดไม่ยอมให้สัมภาษณ์หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าให้ไปโกนหัวก่อนและรับเงินไป 1,000 บาท จากนั้นก็จะได้ ไปนุ่งเหลืองห่มเหลืองต่อไปช่างภาพคนดังกล่าวโกนหัวเสร็จคิดสระตะไปมาเอ๊ะมันน่าจะไม่เข้าท่าปรากฏว่า ก็หนีออกมา จากขบวนการที่กำลังทำอยู่แล้วเรื่องนี้มันเล่าให้ผู้บังคับบัญชาฟังสิ่งที่ทำนะครับสมบัติในตอนนี้เรื่องนี้ ได้มีการให้ปากคำกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นความเท็จแน่นอนครับ มีความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อพนักงานเจ้าหน้าที่และที่บอกสมบัติกับหัวกับหางหรือวิปริตทางความคิดเนี่ยควรจะไปถามไอ้คนที่มาจ้างให้ทำอะไร ที่มันแปลกๆอย่างนี้มากกว่าและถ้าอยากให้รู้ มากไปกว่านั้นโน่นไปที่สภ.คลองหลวงและหน่วยงานความมั่นคงทั้งหลายได้ครับคนที่เอามาเปิดเผยมันมีปัญหาตรงไหนทำไมมันไม่มีปัญหากับคนที่ประพฤติหรือปฏิบัติหรือกระทำหรือสิ่งที่ปรากฏอยู่ว่าวัดดังกล่าวนั้นทำผิดกฎหมายไม่เคารพกระบวนการยุติธรรม หรือสมบัติสนับสนุนอย่างนี้ไอ้ประชาธิปไตยที่เรียกร้องกันอยู่นี่ มันหมายความว่าจะต้องเคารพอำนาจของกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายที่มีอยู่มันถึงจะกลายมาเป็นแกนหลักสังคมทำให้สังคมอยู่กันด้วยความสุขสงบได้ตอบพอจะได้ใจความไหมครับสมบัติบุญงามอนงค์สนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม